มาแล้วครับ ตอนแรกผมเตรียมไว้ว่าเป็น10คลิปนะ เข้มมุกอาจจะคลิป2คลิปนะ ตอนแรกคลิปไปคลิปเดียวนะ แต่สุดท้ายมันก็งอกมานะ เนี่ยแล้วสุดท้ายเนี่ย ผมคงจะทำแล้วเดี๋ยวพักไปสั่งข้าวก่อนเห็นไหมสุดท้ายก็มาที่เข้มมุกนะ งั้นแฟนคลับช่วยสนับสนุนผมหน่อยนะครับ อยากสนับสนุนช่องนี้ โอนเงินที่เลขที่บัญชีที่ผมให้ไว้ในคลิปในคอมเมนต์ของ YouTube หรือ Super Thanks มานะครับอ่ะมาว่ากันที่อู่เว่ยเข้มมุกเกี่ยวกับอะไรกับอู่เว่ย คลิปที่แล้วนะผมบอกสาเหตุที่ยังไม่เป็นแฟนกัน จริงๆตอนแรกคลิปนั้นจะพูดเรื่องอู่เว่ยว่า อยากเป็นแฟนกันต้องทำยังไง คือ ตอนนี้เหตุผลมันก็ไม่รู้ แล้วท่านจะไปไล่เลียงเหตุผลไปหาแม่งก็ ไม่มีข้อมูลเนี่ย ผมว่าคนที่มีข้อมูลมากที่สุดคือ แม่หนิง ถูกไหมครับแม้กระทั่งว่าสองคนนี้เผลอๆก็ยังไม่มีข้อมูล นะเพราะว่าบางทีใจวัยรุ่นมันก็สับสนแล้วมันก็แบบ เคยเป็นวัยรุ่นใช่ไหมล่ะมันบางทีมันก็หลากหลายนะ มันแบบมันเอาแน่นอนไม่ได้อ่ะ เพราะงั้นเนี่ยก็อยากให้แม่หนิงมาอธิบาย แต่เขาคงไม่บอกนะผมว่ามันคงมีอะไรในนั้นไง นะ แต่ตราบใดนะมันเหมือนกับตอนพี่คนนั้นนะผมไม่ต้องเอ่ยชื่อนะพี่คนนั้นนะที่ชื่อเหมือนกับแบบพายุอ่ะ สุดท้ายอ่ะคนก็ไปโฟกัสตรงนั้นมันก็ไม่มีอะไรเห็นไหม คือเขายังคุยกันถูกไหมแต่มันคุยแล้วก็จบไปแล้ว มาไฮโซมันก็เหมือนจะคุยอีกแล้วมันก็มีนู่นมีนี่แต่มันก็ยัง คือผมก็เลยไม่รู้ว่าคือยังไงหรือว่ามุกเขาดูนานหรืออะไรแบบนี้ ตอนนั้นนะไฮโซก็พูดเยอะนะถูกป่ะแต่ตอนเนี้ย มันก็เงียบไปอีกไงคือมันเหมือนกับว่าเข้มมุกนี่มันเป็นหลุมดำป่ะวะมันเงียบไปหมดตกลงมันคืออะไรกันแน่ก็ไม่รู้ นะ แต่ผมมองว่า ไม่เป็นไร แล้วผมซาวเสียงดูแล้วนะ ผมไม่ได้ลงมั่วๆนะ 3-5 ปีแฟนคลับพร้อมรอนะ แล้วมันเหมือนกับแล้วมันไม่ใช่แค่ผมไม่อยู่ๆมาพูด 3-5 ปีก็อย่างผมยกตัวอย่างไง มันมีคู่เข้มหลิวไม่เข้มหลิว มั่วแน็กหลิวนะซึ่งคุณอาจจะไม่รู้จักแต่ผมยกตัวอย่างเป็นคู่นางงามนะ แล้วสุดท้าย แน็กก็ไปเป็นแฟนกับพัชชาแล้ว แต่ทุกคนก็ยังรอหลิวกลับมาก่อน หรือก็ยังรอ เห็นไหมแล้วผมซาวเสียงแล้วแฟนคลับส่วนใหญ่ก็รอนะหรือส่วนที่ไม่รอหายไปแล้วก็ไม่รู้ แต่อย่าลืมนะคลิปผมเนี่ยถึงแม้จะไม่ถึง 2,000 ตามมาตรฐานเข้มมุกนะแต่ลองไปดูคลิปเก่าๆเอาหมายถึงเก่าประมาณเดือน2เดือนก็ 1,800 1,500 นะแล้วมันก็เหมือนกับยอดอาจจะเพิ่มมาตามหลังมันอาจจะช้าตามมานะอย่างคลิปที่ลงไปเนี่ยมันมีคลิป700 800มันเริ่มมีตรงนี้แต่ไอคลิปที่900แล้วเดี๋ยวมันเหยียบพันได้มันก็อาจจะมีแปลว่าแฟนคลับยังมีอยู่ แต่ไม่รู้ว่ายังไงไม่ถามคุณเหล่าแล้วเดี๋ยวคุณเหล่าเศร้า หรือแฟนคลับกลัวจะเศร้าที่มาดูคลิปก็เลยแบบ ไม่ดูดีกว่า เป็นไปได้ เป็นไปได้นะครับอ่ะกลับมาเรื่องตรงนี้ผมคิดว่าใจวัยรุ่นมันเปราะบางนะผมไม่รู้เกิดจากสาเหตุอะไรดังนั้นเนี่ยถ้าเราไปแทรกแซงระบบอ่ะเราไปกดดัน นะอ่ะอย่างเข้มเขาไลฟ์กับสาวเกาหลีปุ๊บอ่ะ เราไปกดดันปุ๊บอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยพอมันเป็นอย่างเงี้ยอะไรหลายอย่างผมว่าปล่อยสบายฟรีๆไป นะแล้วสุดท้ายมันก็ไม่มีอะไร ถามว่าเข้มเขาจะกลัวไหมอ๋อที่เขาไม่จีบสาวเกาหลีเพราะเรากดดันเหรออย่างนั้นเหรอผมว่าเข้มไม่ได้กลัวอะไรขนาดนั้นนะ แต่นั่นแหละแต่เอ้ยแล้วทีนี้ทำไมผมมาบอกว่าห้ามไปกดดันคืออย่างนี้ต่อให้เขาไม่กลัวแต่มันทำลายบรรยากาศ นะพอทำให้จิตใจเขานั่นปุ๊บอะมัน ไม่รู้อะคือผมคิดว่า ผมว่าสร้างบรรยากาศดีกว่าสร้างบรรยากาศเชิงบวกนะเดี๋ยวก็มาไลฟ์กัน นะเดี๋ยวก็มาไลฟ์กัน นะ เราก็แบบ เนี่ยแต่ผมมองนะถ้าเป็นผมนะผมเดินเกมทางมุกมากกว่าเพราะเข้มนี่ติดเหลือเกิน นะมุกโทรไปหาเข้มหน่อยอยากดูไลฟ์คู่กันอะไรเงี้ยไปเดินเกมทางมุกดีกว่าผมว่าง่ายกว่า <laughs> ทางเข้มนี่แบบ แล้ว ผมก็ไม่รู้ว่ามุกอยากไลฟ์หรือเปล่าแต่ถ้าดีลนั้นนะมันได้เกิดขึ้นนะ ผมว่าไม่แน่อาจจะมีการไลฟ์ต่อเนื่องคืออย่างน้อยผมว่าต้องสร้างเงื่อนไขให้ใกล้ชิดแต่คำที่ผมบอกแบบเนี้ย ผมพูดในมุมแบบอูเว่ยนะคือไม่ต้องไปแบบพยายามเยอะเรามีจังหวะเราก็ทำนะ อ่ะคนเห็นด้วยกับแนวคิดอูเว่ยของผมไหมอ่ะก็คือทำแม่งหมดละอ่ะชวนให้เขาไลฟ์คู่กัน นะแล้วก็ส่งของขวัญให้เขาตามความเหมาะสมที่เรามีนะใครมีมากก็ช่วยส่งมากหน่อยเพราะว่ามันเป็นแรงกระตุ้นนะครับหรืออย่าง ดูหนังอ่ะช่วยสนับสนุนการดูอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็แบบ เวลาเขามาไลฟ์หรือแม่หนิงไลฟ์แล้วก็โปรยอ่ะชวนเชิญชวนอะไรเงี้ยอย่างมุกมาเงี้ยไปไลฟ์กับเข้มไหมอยากจะดูนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ เนี่ยแต่เราทำแบบสบายๆถ้ามีข่าวไฮโซเราก็ไม่ต้องไปกดดัน หรืออย่างแบบเข้มไปไลฟ์กับใครก็ไม่ต้องไปกดดัน นะเราสร้างบรรยากาศเชิงบวกไปเรื่อยๆนะแล้วก็รอเวลานะไหนๆคุณสัญญากับผมแล้วว่ารอ 3-5 ปีคุณก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะสุดท้ายอ่ะ ไม่ต้องไปกลัวเพราะว่าตอนนี้คุณกลัวมาเยอะแล้วใช่ไหมครับคือใช้คำว่าอะไรอ่ะ กลัวไฮโซกลัวอะไรมาหมดแล้วถ้ามันจะเจ๊งหรือว่ามันจะไม่นั่นก็ช่างเขาก็ไม่เป็นไรนะเราก็เชียร์เต็มที่นะแต่ผมว่าอันนี้ดีสุด นะหรือกด2ต้องฟาดฟันบุกลุย อะไรนะขึ้นภูเขาเผากระท่อมอะไรที่เขาบอกแล้วลุยก็แล้วแต่นะแต่ผมเชียร์1นะ อันนี้ก็แล้วแต่หรือ3เลิกเชียร์แล้วไม่เอาแล้วหรือ4อยู่ห่างๆอย่างห่วงนะเดี๋ยวมาบ้างไม่มามันก็แล้วแต่นะแต่คลิปผมนี่ต้องดูนะดูให้เยอะๆด้วยเม้นเยอะๆด้วยคุณธนภาคุณเหลานะ แล้วก็เดี๋ยวนี้คุณมีคุณสโหนไม่รู้ผมอ่านผิดยังมานะครับช่วยกันเชียร์ช่วยกันไลน์นะพี่ปรารถนา นะพี่ปรารถนานี่ก็ ผมว่าคิดเยอะอยู่นะคือบางทีแบบอยากจะรู้ข่าวแล้วก็บางทีเล็งอยู่ว่าจะมาขึ้นเรือไหม นะ มีช่วงหนึ่งที่ผมทำคลิปแล้วพี่ปรารถนาเขาก็อยากจะมาขึ้นเรือนะ แต่ว่าสุดท้ายมันก็ เขาก็อาจจะดูอยู่นะก็ไม่เป็นไรค่อยๆดูนะพี่ปรารถนาแค่มาดูก็โอเคละ นะครับส่วนคุณเลิฟลี่เพตตี้นี่ก็มาเป็นระยะนะเม้นเป็นระยะนะครับ ก็ดูต่อไป คุณเลิฟลี่นะเดี๋ยวค่อยๆดูนะตอนนี้ผมคลิปเนี้ยผมเน้นค่อยๆดูนะแล้วก็ แฟนๆก็นั่นแหละ ก็ไปดูไลฟ์เข้มมุกตามโอกาสนะไปเม้นตามโอกาสนะครับ นะแต่ก็ให้ทำอย่างเหมาะสมนะเพราะไม่งั้นถ้าเกิดทำแรงกันไปมันจะเกิดปฏิกิริยา ในทางตรงกันข้ามนะครับ เอาง่ายๆนะ เขามี ลง IG กันเมื่อไหร่หรือไลฟ์เมื่อไหร่เราก็แบบว่าอยากให้เข้มมุกไลฟ์คู่กันอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราเริ่มเห็นเยอะแล้วเนี่ยเราก็หยุดก่อนนะครับยกตัวอย่างอย่างสมมติว่าใน Instagram ใช่ไหมเฮ้ยวันนี้มี10เมนแล้ว เอ้เราหยุดก่อนเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปพิมพ์ใหม่เข้าใจว่าคือถ้ามันสัตว์เยอะเกินไปเนี่ยมันจะไป นั่นแหละรบกวนระบบนะวัยรุ่นเขาเปราะบางอ่ะโอเค อยากสนับสนุนช่องนี้นะครับโอนเงินได้ที่เลขที่บัญชีในคอมเมนต์ที่ผมให้ไว้ในคอมเมนต์ของ YouTube หรือ Super Thanks มาก็ได้นะครับสวัสดีครับ